กระตุ้นการออกดอก ติดดอก เพิ่มผลผลิต มีธาตุอาหารหลักไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมสูง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้งานนะครับผม พืชสวนพืชไร่นะครับ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับผม ผักพืชสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ และไฮโดรโปนิกนะครับผม ห้าถึงสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ เท่ากับ สิบ กรัมนะครับผม ใช้ต่อน้ำ สิบถึงยี่สิบ ลิตรนะครับ คนละลายให้เข้ากับน้ำนะครับผม ข้อควรระวังนะครับสำหรับฉีดพ่นไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม ให้ฉีดพ่นเฉพาะใบนะครับผม
ให้ฉีดพ่นทางใบยืนอยู่เหนือลมนะครับผม เวลาที่เหมาะสมคือช่วงเช้ามืด หรือก่อนแดดออกตอนเช้านะครับ
พี่ท่านใดนะครับที่กำลังเจอปัญหาต้นไม้ออกดอกแล้วดอกร่วงนะครับผมก็ลองนำปรับไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดใจและกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ